สวัสดีชาวบัฟปุ๊บมี skin ปั๊บทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับลิโป้ปรับใหม่แล้วก็ skin ใหม่เทพสายฟ้านะครับบอกเลยว่าอลังการสุดๆ แต่ว่าไม่ใช่ skin สุ่มนะครับสามารถจัดได้เลย แปดร้อยเก้าสิบ คูปองเท่านั้นครับโคตรคุ้มมาบอกเลยทุกคนเอฟเฟกต์ท่า warp ต่างๆ สวยมาก และในเมื่อมี skin ใหม่ของลิโป้เข้ามานะครับเขาจะไม่ทำการ buff ฮีโร่ตัวนี้ได้อย่างไรกันนะฮะโดยจุดเด่นของลิโป้ patch นี้นะครับอยู่ที่การตีไกลของฮีโร่ตัวนี้ครับโดยเราจะต้องทำการเก็บ stack โดยการใช้ skill แบบนี้นะฮะใช้ skill หนึ่ง skill สอง skill สาม ulti ได้หนึ่ง stack ทุก skill เลยนะครับผมไม่ว่าจะโดนฮีโร่หรือไม่โดนฮีโร่นะฮะใช้ใส่ลมแล้วก็ได้ stack ทั้งหมดนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ห้า stack นะครับทำให้เราสามารถตีไกลได้ ห้า ทีแบบนี้นะฮะซึ่งการตีไกลแบบนี้นะครับข้อดีก็คือเราสามารถใช้กดดันใน offlane ได้ดีขึ้นนะครับผมหรือว่าใช้เข้า fight ใช้ล้วงฮีโร่ต่างๆได้ดีมากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะบางจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหนีเข้าป้อมไปเนี่ยเราสามารถส่งพลังตีไกลนะครับโยน damage เข้าไปโดยที่ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกก็ทำได้นะครับสำหรับลิโป้ patch นี้ส่วนความสามารถอื่นๆของลิโป้นะครับ skill หนึ่งเนี่ยก็โดดได้ สาม ครั้งเหมือนเดิมนะครับ skill สองก็คล้ายๆเดิมนะครับปล่อยพลังออกไป skill ulti นะครับก็จะเน้นตีแล้วก็เด้งเลือดเหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะแต่ว่าจะมีการขยับนู่นนี่นั่นเล็กน้อยนะครับรายละเอียดก็จะตามนี้เลยนะผมจะขึ้นข้อมูลไว้ที่หน้าจอนะครับผมและสำหรับไอเทม rune พลังแฝงที่ผมจะใช้ลง rank ในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก็สำหรับใครที่พร้อมจะไปดูการเดินเกมใน rank ของลิโป้ skin ใหม่เทพสายฟ้านี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop อาร์ วี ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาดเติม อาร์ วี ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนสบายมีเงินคืนที่
ต้อง
Richman Shop เท่านั้น เติมได้หลายเกมด้วยนะเอาเรียบตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับลิโป้ปรับใหม่ที่ buff ปุ๊บมี skin ใหม่ปั๊บทันทีเลยนะฮะอ่านี่ครับผมหูยตีไกลได้ครับสามารถใช้กดดันเลนได้นะนี่คือถ้าเป็น patch ที่แล้วเนี่ยไม่สามารถทำได้นะตีไม่ถึงนะครับผมแต่ patch นี้นี่กดเลนกันรัวๆครับดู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 เขาวิ่งหนีเราเลยนะสำหรับเด็กตรานะครับนี่แล้วมีทางด้านของแม่ทางเตียวเซียดนะฮะมารอรับชายหนุ่มรูปงามอย่างริโป้ นี่ฟาร์มกันไปก่อนนะผมฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบไม่กล้าเลยนะพอเขาเห็นเราใช้ skin ใหม่สวยๆแบบนี้นะครับ <laughs> โอเคครับเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเขาไม่กล้าแล้วก็เราก็ต้องบังคับให้เขาบวกกับเราด้วยการมายุ่งกับ creep ตัวนี้ครับอ่าใช้ได้ผลมากเลยทีเดียวนี่มาเด้มาเด้อ่ายังไงก็ต้องบวกครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนั้นแล้วผมเล็งเล็งเลือดก่อน ประมาณนี้แล้วกันโอเคครับผมได้ first blood มาครับจังหวะนี้อ่าเราต้องเล็ง execute แบบแม่นๆนิดนึงนะครับผมไว้เดี๋ยวกูโดดไปไหนวะเนี่ย <laughs> คลิปอยู่นู่นนะครับผมโอ้โหเราเลือดเราเหลือแค่นี้ครับไม่เป็นไรฮะเราก็วาร์ปกลับบ้านเลยสิครับนี่ตีกองแบบโคตรจะหล่อเท่นะคะแล้วก็บินขึ้นฟ้าครับผมไปเดินเกมกันต่อนะฮะรอบนี้นี่ผมไม่เดินไปเลนตัวเองนะมาหาบวกสักหน่อยแล้วกันโอ้โหแต่ว่าเขาแจกปลาโลมาครับคุณแม่ลูเมียเห็นหมดเลยว่าเราเดินไปไหนตอนไหนนะโอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปที่เลนของตัวเองก็ได้อดบวกเลยฮะ ทุกคนรู้หมดว่าเราไปไหนตอนไหนนะคุณแม่นี่มันแบบตัว meta จริงๆนะครับไม่เป็นไรฟาร์มก็ได้ครับผมใจเย็นฮะเวลาที่เราจะใช้บวกนี่มีอีกเยอะแยะว่าแต่เด็กสตาร์นี่คือแบบเขาแบบไม่กล้ายืนเลนเลยหรือเปล่าครับเนี่ยหรือว่าเขารอเวลสี่เฮ้ยยังไงนะฉันอ่านความคิดนายไม่ออกจริงๆเลยมาหน่อยเด้ครึ่งหลอดไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหแต่ว่าเขาเวลสี่นะเราใส่สุดใส่เขาไม่ได้นะครับผมเขามี ulti แล้วนะตอนนี้เราก็ลองล่อดูครับเขาจะสนใจ creep ตัวนี้ไหมนะถ้าไม่สนใจก็หล่อมๆครับบวกสี่สิบแปดบาทชิวๆอุ้ยตรงนั้นเพื่อนกำลังเดินเกมมาอยู่ครับผมต้องไปช่วยแล้วจังหวะนี้อุ้ยมวยแตกครับผมไม่เป็นไรได้อยู่ขอบวกหน่อยละกันนะครับแล้วเก็บซิลไปก่อนจังหวะนี้แล้วเจอทางด้านของอีชาคางดำครับผมแต่ว่า skill เรา cooldown นานๆนะครับ <laughs> ตอนนี้นี่ไล่ใครนี่ลำบากจัดนะฮะอาจจะต้องมีไอเทมลด cooldown สักหน่อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Spear of Longinus Omni Arm ต่างๆนะแต่ผมบอกเลยว่าเกมนี้นี่ผมขอดูก่อนนะครับว่าผมจะเลือกไอเทมอะไรดีเพราะว่าการเล่น offlane เนี่ยอ่าเราไม่อาจจะเซตของได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราอาจจะต้องพลิกแพลงไปตามสถานการณ์นะครับว่าเกมนี้เราต้องการอะไรนะแต่ผมดูแล้วนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเวทอย่างเยอะเลยนะครับโรมมิ่งก็เป็นอีชาด้วยป่าก็เป็นซิลนะผมอาจจะรัดขึ้นทรอยหรือไม่ของกันเวทอื่นๆมาก่อนนะครับผมจังหวะนี้สี่นาทีแล้วนะผมเปิด ulti ตีป้อมเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่า ulti ของเราเนี่ยจะช่วยให้เราตีแรงขึ้นนะแต่ว่าซิลมาครับอาจจะไม่เสี่ยงตีป้อมต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวตุยนี่ว่าแต่ซิลนายอยู่ที่นี่คนเดียวหรือเปล่านายเห็นไหมว่า skin ฉันเนี่ยมันสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวฉันจะ warp โชว์ให้ดูนะนี่เผื่อนายสนใจว่าจะไปจัดตามมานะไม่แพงมากนะแปดร้อยเก้าสิบคูปองนะฮะ <laughs> อุ๊ยคุณแม่ส่งปลาโลมามาจากไหนวะเนี่ยอ่าตกลงมันเป็นโลมาหรือฉลามนะไม่แน่ใจนะครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ double kill มาว่ะจังหวะนี้นะครับหยานทีมเราเอาเรื่องจัดอู้หูแล้ว triple kill ไปแล้วครับผมคุณผู้ชมอ่า อุ๊ยมาแล้วครับสำหรับ Spear of Longinus ครับผมอืมแต่ว่า ผมอยากให้ passive ของ ลิโป้ patch นี้มัน ตีไกลกว่านี้อีกนิดนึงนะแล้วก็เอฟเฟกต์แบบใหญ่ๆกว่านี้อีกนิดนึงเออนี่แบบผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันน้อยไปแล้วก็สั้นไปหน่อยนะครับผมถ้าเกิดว่าไกลกว่านี้น่าจะแบบเฟี้ยวเลยอ่ะเออน่าจะน่าเล่นขึ้นเยอะนะครับผมคือเท่านี้ก็น่าเล่นแล้วนะแต่ว่าถ้าไกลกว่านี้มันจะแบบรู้สึกอลังการไงเออแต่ก็มันเป็นเรื่องของสมดุลเกมด้วยนะครับก็แล้วแต่ จี เอ็ม จะพิจารณานะฮะจังหวะนี้เรามาเดินเกมกันต่อที่ด้านบนนะครับแล้วโอ้โหมันเอาซีลมาเพราะว่าทีมเรามีสจวตนี่เองครับแล้วก็โดนไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราแก้แค้นให้นะจังหวะนี้และตรงนั้นเป็นเอลสูครับผิวดีจริงๆแล้วเราต้องไปแล้วว่ะนะฮะโอ้โหดูครับเอฟเฟกต์ของ skin แปดร้อยนะครับสวยจัดนะจังหวะนี้แต่ว่าเรานี่ เลือดน้อยมากนะครับ เก็บเลือดไปโอ้โห ไม่ค่อยเด้งเลยเอ้ยตรงนี้มีอิชาครับแต่ว่าเรายังไม่มี ulti นะ ใจเย็นก่อนครับอืมอิชาคางดำครับ ช่วงนี้เจอบ่อยนะ <laughs> ว่ามันมีแบบ bug อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่า bug หรือว่าความจงใจนะอาจจะเป็นความจงใจก็ได้นะครับผมอ่าอิชาก็น่าเล่นขึ้นนะแต่ว่า ก็ต้องดู draft ดีๆด้วยนะครับผม นี่เขาพยายามตอดผมนะ เฮ้ยผมมาไม่โดนขังง่ายๆนะเฟ้ย skill หนึ่งเนี่ยผมโดดออกจากการขังอิชาได้นะระวังตัวไว้นะครับอ่า อย่ามาเล่นกับลิโป้นะอุ๊ยตรงนี้โดนเปิด map ครับไปดีกว่า ตรงกลางมีทางด้านของคุณแม่ครับผมเอ้ยจังหวะนี้โอ้โหคุณแม่ flicker ว่ะแต่เลือดเหลือเท่านี้ต้องโดนผมนะครับคุณแม่ โอเค โอ้โหแล้วปะทะหน้ากับซีลครับเฮ้ยมวยนายควรจะถอยไปให้ฉันจัดการเองดีกว่าเออเฮ้ยถอยเพื่อนไม่ดีไม่ดีลิโป้นี่ต้นเกมนี่ ulti cooldown ค่อนข้างนานเหมือนกันนะอ่าต้องรอกลางเกมมีของสักหน่อยนะครับมีลด cooldown นะ ถึงจะแบบกด ulti บวกได้รัวๆนะครับตรงนี้ผมอยู่คนเดียวอ่ะฝั่งตรงข้ามมาสามครับผมน่าจะต้องปล่อยแตกดีกว่า ผมกันไปก็ไม่น่าอยู่นะครับไม่ไหวโอเค ข้างบนเหมือนเหมือนเขาจะไปหาหยานนะ ผมไปซ้อนเขาไว้หน่อยดีกว่า บวกได้นะผมว่านะไหวนะครับถ้าหยานเราลำตึงนะ แต่ถ้าหยานเราล่วงก็ <laughs> ตัวใครตัวมันนะครับ โอเค นี่ buff ปุ๊บมี skin ปั๊บ <laughs> อย่างชอบเลยว่ะนะฮะ ชื่อปั๊บปุ๊บปั๊บเอ้ย เดี๋ยวนะผมตีป้อมอยู่แต่ว่าถ้าเพื่อนอยากให้บวกก็ได้นี่แต่คุณแม่ลูเมียมาครับแล้วโอ้โห สักหน่อยละกันเว้ยโอ้โหผมพลาดว่ะ ไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้ห้าวไปหน่อยนะแล้วก็ skill พลาดด้วยนะตรงนี้คุณแม่ลูเมียโอ้โหดูมันขังผมไว้ <laughs> โอ้โหปา skill แม่นจัดครับอีชาหมั่นเคี้ยวไว้เอาตัวไหนดีวะเอาตัวนี้แล้วกัน skill สองครับผมโอ๊ยมากันเยอะโอ้มี ulti อย่างนั้นเหรอฉันไปอยู่กับเธอดีกว่านะเด็กสตรา โอเคครับผมได้สี่ครับทีมเราสวยจัดแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวนะ ulti ผมมาอยู่ กดฟึ้งรีเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของเลือดที่หายไปนะสำหรับ ulti ลิโป้ patch นี้นะครับก็คือเขาบังคับให้เราใช้ตอนเหลือเลือดสักครึ่งหลอดหรือว่าแบบเอ่อเลือดน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้าใช้ตอนเลือดแบบเกินครึ่งหลอดเนี่ยอาจจะไม่คุ้มนะ patch เก่าเนี่ยเด้งแรงกว่านะถ้าใช้เกินครึ่งหลอดนะครับแต่ว่าผมมองว่าอย่าไป เขาเรียกว่าอะไรอย่าไปโฟกัสว่าเราจะต้องใช้ตอนไหนดีกว่าเอาเป็นว่าเราจำเป็นที่จะต้องเข้า fight ตอนไหนแล้วเรานัวอยู่กลางดงไฟแล้วเราแบบกดในยามที่สำคัญน่ะผมว่าดีที่สุดครับถ้าไปรอเลือดน้อยแล้วค่อยกดเนี่ยบางทีเราอาจจะแบบโดน stun ตายไปก่อนก็ได้นะเออ ฝาไหมครับเฮ้ย อย่านะ อย่าไปยุ่งกับฉันซิลตอนนี้ฉันแหลมมากเลยเพราะว่าเพื่อนนายเนี่ยพร้อมซ้อนตลอดเวลานะฮะ โอเคครับเกมนี้นี่ก็ ความตึงนี่ใช้ได้เลยนะโดยเฉพาะเอลสุนะครับผม ได้กลิ่นความโหดของเอลสุนะแต่ก็เล่นดีหมดนะคุณมงคุณแม่อีชานะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผม ไม่ค่อยดีเลยว่ะตรงนี้ รู้สึกว่าไฟมันไม่นัวพอโอ้ดูครับคุณแม่คุณแม่มันเขี้ยว ไปลุยกันต่อครับตอนนี้ผมแบบหมั่นไส้คุณแม่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องโดนซะหน่อยแล้วฮะเมื่อกี้นี่ทั้งโดนทั้ง skill สองสะบัดโดนยกนะครับล้วงยากจัดนะยกเว้นว่าเราจะมี ulti ในเวลาที่เหมาะสมนะเฮ้ย แช่สวยครับแม่นางเตียวเซียนมวยเก็บไปแล้วเฮ้ยเงาอะไรสีฟ้าฟ้า <laughs> skin นี้ไม่ดีนะเนี่ย <laughs> เห็นง่ายนะครับสำหรับเอลสู skin นี้นะ ไม่ค่อยโอเคนะ อีชาคางดำขอไล่หน่อยเว้ยมันเขี้ยวมันเขี้ยวโอเคครับผมตอนนี้ทีมเราเก็บหมดตี้นะครับเราเอาอะไรดีนะ ผมว่าโอเค God Slayer น่าจะโอเคนะเพราะว่าคุณแม่จะเกิดอีกแล้ว <laughs> ถ้าป้อมกลางนี้ไม่น่าจะได้นะคุณแม่นี่เคลียร์ creep อย่างดีนะครับผมโอ้โห คุณแม่เกิดมาปุ๊บส่ง ulti มาก่อนเลยฮะแล้ว ulti มองอย่างยากนะครับ skin วี ไอ พี เจ็ด นะ ตีไปครับผมสำหรับ God Slayer เราทำหน้าเอ้ยไม่ใช่ God Slayer Dark Slayer เราทำหน้าที่แทนป่าได้เลยนะสำหรับ ulti ของเรานะครับผมนี่เก็บ Objective แบบสบายๆนะครับลิโป้ patch นี้อ่า เฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่าไม่ออกออมิอาร์มดีกว่าเกมนี้ขอเป็นเนี่ยครับดาบดิมครับผมรู้สึกว่าผม <laughs> ผมต้องเข้า fight คนเดียวนี่ว่าเออถ้าเกิดว่ามีดาบดิมเอาไว้รับ ulti ของซีลอะไรอย่างนี้น่าจะดีนะครับผม อิชาคางดำมาผมแล้วโดนไปครึ่ง
ไอ้ร่างจะได้อะไรครับ จังหวะนี้ฮะ
อุ้ยเมื่อกี้พี่เลย พี่เลยอะไรเนี่ยอุ้ยเฮ้ย To grow, watch me as I
ตีไกลไง patch นี้เรียบร้อยโอ้ยแม่งเอ้ยลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราได้ดาบ Diminisher มาแล้วนะครับผมแล้วเปิด ulti ยัดไปที่คุณแม่ลูเมียเลิก stun ผมสักทีนะครับแม่ง stun โคตรเยอะเลยฮีโร่บ้าอะไรวะนั่นน่ะ <laughs> เกมลุยกันต่อครับโอ้โหแล้วมวยจัดทางด้านของอีชาคางดำไปแล้วครับแล้วตรงนี้เจอตัวตึงเอลสูกูไม่ยุ่งกับมึงดีกว่านะแต่ว่าเพื่อนอยากได้ครับเพื่อนอยากได้แล้วใจเย็นนะผมว่าผมสัมผัสได้ถึงความตึงของเอลสูนะครับเล่นเขาต้องระมัดระวังนิดนึงนะเขาเล่นดีมากนะฮะด้านล่างนั่นซิลแบบดัน wave มาสวยจัดครับทำให้เราเนี่ยโอ้โหแม่งซูมโดนกูอีกอ่าเดี๋ยวครับตรงนี้ผมจะทำการเปิด God Slayer นะเผื่อได้นะฝั่งตรงข้ามตายทั้งสามตัวก็ควรจะได้อยู่นะแล้วว่า damage จะไหวหรือเปล่านะครับโอ้โหเหมือนเหมือนผมตีไม่ค่อยเข้านะครับสำหรับ Dark Slayer God Slayer ครับผมโอ้โหแล้วซีลมาเรียบร้อยโอ้โหโดนซูมอีก สามพัน ว่ะซูมโคตรแรงครับผมตรงนี้ผมไม่มี ulti ด้วยโอ้โห เคาะซ้ำกำซัดจริงๆนะครับ ulti มาแล้วเออตีเด้งเลือดหน่อยครับผมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเคได้มาประมาณหนึ่งฮะนี่ครับ late game แล้ว cooldown เรามีนะเราจะสามารถกด ulti ได้เรื่อยๆนะ cooldown จะไม่เยอะจนเกินไปนะครับนี่ครับอีกหกวิเท่านั้นโอ้โหแต่ว่าตรงนี้ผมว่าบวกยากนิดนึงครับเราต่อไปก่อนดีกว่านะฮะแล้ว ulti เรามาครับจังหวะนี้ใส่ไปที่อีชาคางดำแต่เขามี flicker หนีไงอือหือถ้าผมแบบ ถ้าผมอยากโยนนี่ผมโดดเข้าไปใส่อีชาคาป้อมแล้วนะเออแต่ว่าอันนี้ผมแบบ ไม่อยากเสี่ยงนะครับคือถ้าโดดเข้าไปเนี่ยมีโอกาสฆ่าได้สูงมากแต่ก็มีโอกาสตายเองสูงมากนะซึ่งตายตอนนี้นี่ไม่ดีเลยนะครับเพื่อนอาจจะเสีย God Slayer แล้วก็แพ้เลยก็ได้นะครับตรงนี้ผมดักว่ะคุณแม่โอ้โหแล้วเช็คพุ่มด้วยโคตรแบบโคตรตึงอ้าวอีชาคางดำครับมาแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยก็มาดิวะเฟอร์บอลแม่งแรงจริงวะ <laughs> เฟอร์บอล patch นี้แม่งแรงจัดตีอย่างเร็วนะฮะเฮ้ยอยากเล่นบ้างเหมือนกันว่ะแต่กลัวคนดูด่าผมอ่ะผมเห็นแบบดอยเซอร์ลงคลิปแล้วแบบคนแบบดราม่าในในกลุ่มอ่ะเยอะจัดเลยอ่ะผมแบบผมก็เลยไม่กล้าทำคลิปแล้วผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะเออนะครับคนดูว่าไงดูอยากอยากดูไหมครับ <laughs> ถ้าคุณดูอยากดูแล้วคุณดูจะดราม่าหรือเปล่าเออหรือว่าผมควรใส่แบบว่าคำเตือนไว้ตั้งแต่ต้นคลิปไหมว่าเอยอย่าไปหาเล่นตามกันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมและจังหวะนี้เด็กสตาร์ไม่มี ulti แล้วเนี่ย <laughs> ผมรอให้เขากด ulti นะแล้วผมก็กด ulti สวนแบบเด้งเลือดสู้กันอะไรอย่างนี้เฮ้ยมาอีกแล้ว น่าจะมี skin ใหม่นะเป็นแบบ ปลาหมอนะครับเปลี่ยนจากเฟอร์บี้เป็นปลาหมอคางดำ <laughs> น่าจะขายดีนะเออและตรงนี้ครับเอลสู่ตัวตึงครับขอตีตูดหน่อยละกันเว้ยโอเค รอบนี้เขาเหมือนจะ skill หมดหรือเปล่านะอ่ารู้สึกตุยเย่ง่ายแปลกๆนะครับปกติแม่ง แบบยากจัดแล้วหมั่นไส้ไงแล้วกูหมั่นไส้แล้วกู เอ็กซ์คิว ไม่โดนไงแต่อยากกินปลาว่ะโทษที โอเคครับการตายของผมทำให้เพื่อนได้รับพลังแห่ง God Slayer มาดูกันว่าเราจะใช้พลังนั้นคุ้มหรือไม่นะครับแล้วดูครับตัวโซนสามตัวนี้มัน ทำ <laughs> ให้ผมเล่นยากจริงๆนะครับมีทั้งอีชาโซนมีซูมเอลสูโซนแล้วก็มีอิลูเมียด้วยนะ ไม่เป็นไรครับผมจะพยายามบอกเลยว่าเกมนี้ผมออกของกันเวทสองชิ้น <laughs> ทั้งไกอาทั้งทรอยนะฮะเออมีดาบดิมด้วยก็มาดิวะกูพร้อมลุยนะครับ <laughs> บอกเลยว่า หัวคลิปนี้ผมอาจจะให้คำแนะนำไอเทมอย่างหนึ่งนะแต่ว่าในเกมจริงนี้มันเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับผมและตรงนี้นี่แน่ ได้ทางด้านของ X เอ่อ Dextra มาครับแต่ว่าเลือดผมนี่น้อยเหลือเกินผมรอกด ulti เด้งเลือดนะครับ แต่ว่า cooldown ก็นานอยู่นะ นะครับโอเค ตีตีเอ้ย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 เอาวะล่าสักแม่ง <laughs> ผมไม่เหมาะการไล่ไล่คิวเอลสูจริงๆว่ะ ขอโทษด้วยนะครับโอเคเฮ้ยแต่เพื่อนเราเก็บได้ไงแจ่มครับ และตรงนี้ครับ ฝั่งข้ามตายสามครับเรามีครีป มาแบบบึ้มบั้มอ่ะโอ้โห มันม่วงตีครับผมตีเฮ้ยเดี๋ยวนะผมสังเกตอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะผมตีป้อมเราไม่เด้งเลือดเหรอปกติลิโป้ตีป้อมเด้งเลือดไม่ใช่เหรอครับหรือว่าผมจำสับสนกับคิวกอดวะ อันนี้ใครแบบเป็นเมนลิโป้ช่วยบอกผมทีนะแต่ผมค่อนข้างจำได้ว่าตีป้อมผมเด้งเลือดด้วยเนาะ เออแต่เหมือนแพทนี้ไม่เด้งว่ะ นะครับ หมันเขี้ยวหมันเขี้ยว <laughs> โอเคผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับลิโป้ skin ใหม่พร้อมกับการปรับใหม่ครั้งนี้นะฮะขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ลิโป้เทพสงครามนี่ตีกองตึงๆครับโอ้โหตีกองเรียกเทพสายฟ้าว่าโคตรเท่ครับอย่างตึงว่ะ skin นี้ โอเคครับถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับฝากกดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับกดให้หมดนะครับมีปุ่มไหนก็กดให้หมดนะครับยกเว้นปุ่ม dislike กับ report <laughs> โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับคิดถึงคลิปดูระหว่างกินข้าวคิดถึงคลิป pjy gamer